คุณเป็นคนน่าสนใจคุณสคามันเดอร์ เหมือนกระเป๋าของคุณ ผมว่ามันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่เยอะเลย ถูกไล่ออกจากฮอกวอตส์เพราะทำให้ชีวิตมนุษย์เสี่ยงภัยกับสัตว์ร้าย แต่ยังมีอาจารย์คนหนึ่งยืนหยัดโต้แย้งการไล่ออกของคุณ พฤศจิกายนนี้ผมสงสัย ว่าอะไรทำให้อัลบัส ดัมเบิลดอร์ปลื้มคุณนัก คุณสคามันเดอร์ มาอเมริกาครั้งแรกเหรอครับ เออ ผมว่ามันต้องซ่อมซะแล้วอ่ะ ในนั้นมีของกินหรือเปล่า เออไม่ไม่มีครับ แล้วสัตว์อ่ะ ไม่มีครับ ขอต้อนรับสู่นิวยอร์ก เจ เค Rowling ขอเชิญท่านผู้ชม มาร่วมสำรวจยุคใหม่ แห่งโลกเวทมนต์ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนทำในสิ่งที่มันทำได้ สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์